สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปติดตามปมความขัดแย้งระหว่างไทยใหญ่เหนือกับไทยใหญ่ใต้กันต่อ ล่าสุดพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน หรือ SSPP ของกลุ่มเจ้าป่างฟ้า ได้ออกแถลงการตอบโต้หลังสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ของกลุ่มเจ้ายอดศึก ได้ออกแถลงแจ้งเหตุการสู้รบดังกล่าว โดยพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน SSPP ปัดข่าว ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเมียนมาพร้อมระบุ RCSS ใส่ร้าย และเพิ่มกำลังรุกรำเหยียบย่ำพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน จึงทำให้เกิดการสู้รบกันขึ้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการศูนย์บัญชาการพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน กองทัพรัฐฉาน หรือ SSPP SSA ได้ออกแถลงการพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน เกี่ยวกับปัญหาการสู้รบที่เกิดขึ้นกับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS หลังจากที่สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ได้ออกแถลงการมาก่อนหน้านี้ โดยแถลงการของพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน SSPP SSA ได้ชี้แจงใน 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ 1. เกี่ยวกับปัญหาที่พรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน SSPP SSA และสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ได้เกิดการสู้รบกันอยู่ตอนนี้ เป็นเพราะสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ได้ใช้กำลังทางทหารรุกล้ำเหยียบย่ำพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน SSPP ตั้งแต่พ.ศ. 2558 เป็นต้นมา 2. เนื่องจากปัญหาที่สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS ใช้กำลังทางทหารรุกล้ำเหยียบย่ำพรรคก้าวหน้ารัฐฉานนั้น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้วิธีทางทหารในการแก้ไขปัญหา ทางฝ่ายพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน ได้ใช้วิธีปรองดองเข้าหาเจรจากันมาหลายขั้นหลายตอน เป็นเวลายาวนานแต่ไม่ได้ผล ทางฝ่ายสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ไม่รับการแก้ไขปัญหาด้วยแล้วนั้น กลับใช้วิธีไม่ซื่อสังหารบุคลากรของพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน กองทัพรัฐฉาน SSPP SSA และผู้ที่สนับสนุนช่วยงานด้านการปกครอง ของพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน กองทัพรัฐฉาน ไม่จบไม่สิ้นยังไม่พอ สร้างข่าวเท็จยุยงทำให้สองฝ่ายเกิดรอยร้าวขึ้นอย่างจริงจัง เพิ่มกำลังทหารนับพันรุกล้ำเหยียบย่ำพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานมากขึ้นกว่าเดิม จึงทำให้เกิดการสู้รบกันขึ้น ทางฝ่ายสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS แถลงข่าวว่าทางฝ่ายพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานไม่อยากใช้สันติวิธีแก้ไขปัญหาต่อกันนั้นย่อมไม่ใช่และไม่เป็นความจริง 3 เรื่องที่สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ออกแถลงการว่ากองทัพเมียนมาสนับสนุนพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน SSPP SSA นั้นไม่เป็นความจริงที่พรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานสามารถใช้รถยนต์บนทางหลวงแผ่นดินและถนนเมืองได้นั้นเพราะว่าศูนย์บัญชาการของพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานตั้งอยู่ในใจกลางเมืองและเป็นเส้นทางที่พรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานได้ใช้มาก่อนอยู่แล้ว 4 เกี่ยวกับข้อแถลงของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ลงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 วรรคที่ 6 ที่ว่าทางฝ่ายสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ได้ทำหนังสือมายังพลเอกป่างฟ้าประธานพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน ไม่มีการตอบรับนั้นไม่เป็นความจริงจากข้อความในหนังสือที่ทางฝ่ายสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานที่ได้ยื่นมานั้นพลเอกเสือแท่นผู้นำคณะฝ่ายการเมืองของพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน หนังสือเลขที่ 1102 ลงวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ได้ตอบกลับพลเอกยอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานแล้ว และ 5 ในหนังสือที่ได้ตอบกลับพลเอกยอดศึกประธานเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS วรรคที่ 3 บรรทัดที่ 5 ว่าตามที่เขตแดนพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้เราเคยมีไว้นั้นไว้วางใจให้สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ดูแลพื้นที่ภาคใต้และไว้วางใจให้พรรคก้าวหน้ารัฐฉานดูแลพื้นที่ภาคเหนือ ปฏิบัติแบบนี้เป็นลำดับแรกที่ความเห็นตรงกันร่วมกันทำอันไหนที่ความเห็นเรายังไม่ตรงกันก็เดินหน้าประสานเจรจากันต่อร่วมกันก่อสร้างความปรองดองเราไป แล้วความปรองดองก็จะเกิดขึ้นในทางปฏิบัติแน่นอน ชัดเจนไว้อยู่แล้วเพื่อที่คณะสงฆ์และประชาชนทั้งหลายจะได้รับรู้ด้วยนั้นจึงได้ออกแถลงการฉบับนี้ขึ้นมา ครับนี่เป็นแถลงการของพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉาน SSPP SSA ที่ออกมาตอบโต้แถลงการของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS ปมความขัดแย้งของไทยใหญ่เหนือกับไทยใหญ่ใต้ที่กำลังระอุในขณะนี้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาภายในของชาวไทยใหญ่ในรัฐฉาน คนอื่นก็แค่ปัจจัยภายนอกก็อยู่ที่ชาวไทยใหญ่ทั้งหลายจะยุติปัญหานี้อย่างไรแบบไหนและเมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งพระสงฆ์และประชาชนในรัฐฉานก็พร้อมเป็นตัวกลางให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาคุยกันแทนการใช้อาวุธเข้าห้ามหันกัน ก็อยู่ที่ว่าอยากให้เรื่องนี้จบหรือไม่ แต่ถ้ายังไม่จบชาวบ้านธรรมดาต้องหนีภัยสู้รบไร้บ้านไร้ที่อยู่ ลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องร้องกันร่างงม ก็ต้องทนเดือดร้อนกันไปอีกนานครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ